สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่าน <coughs> สวัสดี พี่น้องที่ในประเทศต่างประเทศนะครับ ทุกท่านที่มีแผนจะมองรถไว้ใช้งานที่ว่า ทักทายกันมาเยอะนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ ไป ทำงานต่างประเทศนะครับ เตรียมตัวกลับประเทศอ่ะวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยลืมไม่ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทาง สอยดาวนะครับ สอยดาวจันทบุรี ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ ไม่มาดู ยิ่งไม่มาดูผมยิ่งต้องคัดรถเป็นพิเศษให้นะครับ ผมรีวิวเนี่ยผมจะบอกเสมอว่าอยากให้มาดูนะครับ แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครมาดูเลยเชื่อใจก็ขอบพระคุณมากเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถที่นี่ ยิ่งไม่มาดูยิ่งต้องหาของดีๆไปให้เลยนะครับ จะได้ไม่ <coughs> จะได้ได้ของดีไปใช้กัน อ่ะ พี่น้องสอยดาวจันทบุรีนะครับ ขอบพระคุณมากเลย สนับสนุน สามสิบสองแรงไปใช้ สามสิบสองแรง นะครับ ยกเครื่องตัดหญ้าให้ไปเลย สวยๆเครื่องตัดหญ้า เบิกห้างนี่เกือบห้าหมื่นนะครับนี่ ตัวแพงเลย ยกให้ เอฟ ซี ไปเลย เปลี่ยนกับผาน ผมคุยไม่ยากนะครับ ส่งให้ฟรีต่างหาก เหลือนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร อ่านะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เอฟ ซี สอยดาว อ้าว ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้เลยตัวงาม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ Air Cabin Air Cabin เนี่ย ตัวนี้ที่ผมได้มาสามคันนะครับ เพิ่งเคยขายตู้แอร์ไปคันคันนี้คันที่สามคันนี้สวยสุดเลย นะครับ ก็ก็สวยสวยทุกคันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะเสียใจที่ซื้อซื้อไป สวยทุกคันนะครับ ไอ้นี่จะสวยมากกว่าหน่อย ด้านหน้าแทบไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็มีเวทหลังมาให้ด้วยมาไงผมยกให้งั้นเลย เวทคู่เกือบห้าพันนะครับ <coughs> ติดให้ไปเลยไม่ได้ถอดออกของออกขายแยกไม่เอานะครับ ยางเต็มสี่เส้น ยางเต็มติดรถ รถปีหกหกปลายปีหกหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หางลากยังไม่เคยลากเลย ชั่วโมงกับกับปีไปดูมันนะครับ ดูสภาพเอารถ หางลากไม่เคยใช้นะครับ รถอยู่สระแก้วนะครับ รถสระแก้ว ใช้ตู้แอร์กันเยอะนะครับ แล้วก็พอมันมีเหตุการณ์ความไม่สงบก็พี่น้องก็เอามาให้ดูแลต่อกันนะครับ ผมก็ เลือกเอา ผมก็เห็นงามผมก็เอานะครับ ดูบางโคนกัน Air Cabin เนี่ยเรียนอย่างนี้นะครับ เขาทำมาเนี่ย นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดา นะครับ แล้วก็ดีไซน์พิเศษนะครับ เขาไม่ได้มาจับตู้แอร์ยัดใส่ได้เลยนะครับ เสานี่ เสานี่ก็ต่างหากนะครับเนี่ยเสาตัวนี้ เสานี่ก็เสาพิเศษตัดครึ่ง บังโคลนหลังนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ บังโคลนหลังก็จะมีปีกมานะครับ บังโคลนหลังตัวธรรมดาจะสั้น แล้วข้างในนี่เขาซีลอย่างดีนะครับ ดูดูดูใต้บังโคลนนะครับ รถตัวนี้เป็นรถแห้งนะครับ ไม่ใช่รถ ไม่ใช่รถน้ำนะครับ รถน้ำผมไม่เอามาขาย รถน้ำมันจะมีรอยหญ้าพันอะไรเต็มไปหมดสังเกตง่าย ติดฟิล์มมาให้อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูไปเรื่อยๆ สาธยายความงามนะครับ ผมสาธยายได้เต็มปากเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมคัดมานะครับ ภูมิใจ คันนี้นะครับ คันนี้ใช้งานเบานะครับ ใช้งานเบา เขาเขาใส่ตัวยกเนี่ยครับตัวยก มันจะมีเขาจะขันขันติดตรงนี้แล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ มีเหล็กมายันข้างหน้า เอาไว้ยกของขึ้นรถนะครับ เอาไว้ยกผักขึ้นรถนะครับ เพราะฉะนั้น คันนี้จะ คันนี้จะใช้งานเบานะครับ เอาไว้ยก เอาไว้ยกผักขึ้นรถมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ไปไถไปดันนิดๆหน่อยๆนะครับ อุปกรณ์เขาสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ดู เขาซื้อมาเป็นชุดนะครับ ก็ยกให้เป็นชุดเลย ติดฟงติดฟิล์มมาเรียบร้อย อ่ะ พาไปดูข้างในกันกลิ่นใหม่ยังอยู่ ปุ๊บ นี่นะครับ ให้นึกถึงรถป้ายแดงได้เลย จงกุญแจมา พร้อมนะครับ กุญแจล็อกอันหนึ่ง อันนี้กรองแอร์นะครับ กรองแอร์ กรองแอร์ที่เขาซื้อมาจากป้ายแดงเขาก็ยกแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่ สมุดคู่มงคู่มืออะไรยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมรูดออกให้ดู นี่นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยดูง่ายๆเลย สมงสมุดผมขอเข้ามาหมด ภาษีหกเก้าอีกต่างหากนะครับ โอ้คันนี้นานๆจะเจอภาษีไม่ขาด อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน รถไถนะครับ ภาษีปีละห้าสิบบาทเองนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบห้า ไม่ค่อยอยากต่อกันนะครับ นานๆจะเจอภาษีไม่ขาด รถนี่ สภาพก็เหมือนเหมือนป้ายแดงนะครับ เครื่องเสียงมีนะครับ เครื่องเสียง เจ วี ซี เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ให้ดู แอร์เย็นนะครับ นึกถึงรถป้ายแดงได้เลย
ปฏิบัติไม่ได้แบบนั้นมันเสียใจ
นี่กรองแอร์นะครับกรองแอร์สียังใสๆอยู่เลย
สิทธิก็
กรองแอร์เขาเขาซื้อป้ายแดงมาเขาแถม
บวชเพื่ออาศัยศาสนาบวชเพื่อหลอกลวงชาวบ้านอย่างนี้เลิกกันทันที
แถมมาให้ด้วยนะครับ เอาไปใส่ใช้อีกยาวเลย
สำหรับจรณะที่ห้าในต้องคุมตลอดเวลา
เครื่องเสียงนะครับฟังข่าวฟังอะไรได้สบาย
คือหนึ่งศีลสมาทาน ถึงพร้อมด้วยศีลศีลต้องไม่บกพร่อง
ขออนุญาตปิดก่อน
สองอินทรีย์
ห้องเก๋งสวยๆเลยนะครับ เหลี่ยมๆกลิ่นใหม่ยังอยู่ ตัวนี้ ถ้าเอาครบชุดนี่ผมทำราคาพิเศษให้นะครับเพราะว่า สภาพก็ให้นึกถึงป้ายแดงได้เลยนะครับรถผมคัดมาอย่างดี ตัวนี้เบิกห้างเนี่ย เฉพาะตัวตัวกับตู้แอร์นี่เจ็ดแสนแปดนะครับ ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ ด้านหน้าห้าหมื่นเกือบหกหมื่นนะครับโรตารี่หกหมื่นกลางๆ ผานหลังอีกห้าหมื่นต้นๆนะครับโอ้ รวมแล้วก็ ประมาณประมาณเก้าแสนนะครับถ้าถ้าเรากำเงินสดไปซื้อ ผมไม่ได้ดีดเครื่องคิดเลขนะครับโทษทีเจ็ดตัวกับตู้แอร์นี่เจ็ดแสนแปด ถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มีตู้แอร์นี่จะจะอยู่ประมาณหกหกหกสามหกสี่นะครับ รถใช้งานเบานะครับรอยติดตัวไอ้นี่มารอยติดตัวไอ้ ยกผักมานะครับ ยกผักขึ้นรถ ใจผมเก็บให้ก็ได้ตรงนี้นะครับแต่ผมให้ดูเดิมๆก่อน รอยรอย รอยเขาขันไอ้ ขันขันขันตัวยกผัก เก้าแสนกว่านะครับเจ็ด แปดเก้าแสนกว่าใช่ ก็ดีดเครื่องคิดเลขดูเอานะครับเซฟไปได้ประมาณสามแสน เบิกห้างอ่ะเปิดฝั่งนี้ให้ดู ผมขายอยู่หกแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับขออนุญาตราคานี้เลย อันนี้มาแพงนะครับตู้แอร์เนี่ย มันเฉพาะตัวเนี่ยนะครับตัวธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นไม่มีตู้แอร์เนี่ยมันจะ มันจะหกแสนสี่ ถ้าใส่ตู้แอร์ไปเจ็ดแสนแปดนั่นหมายถึงว่าตู้แอร์เนี่ย ราคามันจะอยู่ประมาณแสนกลางๆ เขาดีไซน์มาดีนะครับนี่ซีลอุดรูรั่วหมดเลย ข้างนอกไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับพวกฝุ่นพวกอะไรเวลาเราไปไถไหลไม่ต้องห่วงเลยนี่ นะครับ มีรีโมงรีโมทอะไรเรียบร้อยนะครับมี ยู เอส บี มี ยู เอส บี ไว้ ชาร์จโทรส่งโทรศัพท์ไว้ต่อไฟ รีโมทวิทยุอะไรมีครบเรียบร้อยเครื่องเสียงเขา เจ วี ซี เอาลองมาดูเอานะครับ ดีไม่ดีลองมาดูเอาสปอตไลท์สี่ดวง มีสวิตช์มีอะไรอยู่ข้างในเก๋ง คลิปนี้ก็จะสาธยายยาวหน่อยนะครับ ด้านนอกมันก็จะเหมือนกันกับตัวไม่มีตู้แอร์นะครับอย่างพวก หัวกระโปรงนะครับแต่หัวกระโปรงตัวนี้ก็จะซีลกันอากาศเข้ามานะครับโรงงานเลย เครื่องยนต์สองพันสี่นะครับสี่สูบขับมันนะครับขับเงียบปิดเลยไปนั่งข้างใน ใบมงใบมีดสียังไม่ออกเลยนะครับเขาใช้งานไม่กี่ครั้งส่วนใหญ่จะยกผัก เอาเดี๋ยวพาไปดูท้ายกันให้ดูยังก็ไม่รู้เมื่อกี้ลืมไปนะครับมัวแต่พัม รถสภาพดีนะครับ ผมคัดมาอย่างดีไม่ต้องห่วง ผมจะรีวิวใจเย็นๆนะครับ ให้ดูช้าๆ เผื่อท่านใด อยู่ไกลอย่างเงี้ย เอฟ ซี ผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยมาดูกันนะครับ ผมก็เลยต้อง รีวิวช้าๆให้ดู ปอดไหลหลังมีนะครับ คอย evaporator นะครับ คอยเย็น น้ำฉีดกระจงกระจกอะไรมีพร้อม พอรถนึกถึงรถปิกอัพได้เลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูโรตารี่ โรตารี่เจ้าของเขาบอกว่าเขาใช้อยู่ประมาณสักไม่ถึงสิบไร่ครับ โรตารี่เบิกห้างในตัวนี้รู้สึกจะ รู้สึกจะหกหมื่นเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะครับ บวกลบนิดหน่อย แต่อันนี้ยกให้เป็นชุดไปเลยนะครับ สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ใช้อยู่ครั้งเดียวนะครับ เจ้าของเขาบอก อยากดูมุมไหนเอ่ย มุมไหนไม่เคลียร์ ฐานมีเยอะนะครับ ท่านใดอยากได้ แบบไหนก็ปรึกษากันดู นี่นะครับ เซ็ตเขานี่มากับเขาเลย สียังไม่ออกเลยนะครับ อันไหนมามา แบบไหนผมก็ยกให้ไปแบบนั้นนะครับ ไม่ได้สับเปลี่ยน คันนี้มีเวทมาให้อีกต่างหากนะครับ คันนี้ใหม่ๆเลย ลองดูนะครับ รถใช้งานเบา ใช้ยกผงยกผักนิดๆหน่อยๆนะครับ จะเน้นติดเครื่องไว้แล้วก็เปิดแอร์ จอดนิ่งๆ คอยยกของขึ้นรถ สวยนะครับ เซฟไปได้เยอะเลย ผมขายหกแสนสี่หมื่น นะครับ หกแสนสี่หมื่นแปดพันบาท อยู่ใกล้อยู่ไกลโทรมาคุยกันนะครับ Air cabin เบิกห้างเก้าแสนกว่านะครับ บอกอย่างนั้น ถ้าผมดีดเครื่องคิดเลขไม่ผิดนะครับ รวมเอา เบิกห้างเกือบล้านนะครับ เกือบล้าน เงินสดนะครับที่พูดนี่ เงินผ่อนกันนู่นเลย ไปไกลเลยนะครับ อันนี้ผมขายอยู่ ครึ่งราคากว่าๆเองนะครับ ขายหกแสนสี่หมื่นแปดพัน เซฟไปได้หลายแสนเลยนะครับ ลองมาดูสนใจก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่สี่สาม หรืออยากได้ดูมุมไหนก็ทักทายกันมาครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สี่สาม รถไถสวยสูงเนินนะครับ อ่ะ คลิปนี้ยาวนิดนึงขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับผม